ณดินแดนอันไกลแสนไกล เหล่าเทเลทับบี้ออกมาวิ่งเล่น
1
หนึ่ง
2
สอง
3
สาม
4
สี่
Teletubbies.
ถึงเวลาสนุกแล้วสิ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 
Winky,
Tinky Winky,
Dipsy, La La,
La La,
Po, Teletubbies,
Teletubbies.
Say hello. Tinky Winky, Dipsy, La La, Po, Teletubbies.
Teletubbies, big hug.
เอ๊ะ
อ้าวเทเลทับบี้หายไปไหนแล้วล่ะ
ไปไหน
เอ๊ะโอ เอ๊ะโอ
ทิงกี้วิงกี้
เดปซี่
ลาลา
พ่อ
สวัสดี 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 สวัสดีมากับพวกเรา มาเลย
มาเลย เราจะมาพ่นสีใส่กระดาษกันครับ เราต้องทำสีให้เยอะหน่อย หลังจากนั้นเราก็จะเทสีใส่ลงในขวดสำหรับฉีด นี่เลย ฉีดเลย เราฉีดสีไปที่กระดาษให้ทั่วทั่ว สีก็จะผสมกันเองนะ ฉีด เยอะเลย
หนูฉีดสีไปทั่วฉีดทั้งข้างบนและข้างล่างฉีดหมดเลย
ผมชอบเล่นฉีดสีให้ทั่วทั่ว สวยจังเลย ผมชอบมองภาพจากที่ไกลๆ ผมว่าภาพของเราสวยมากๆ ฉีดเข้าไป
ฉีดเลยฉีดเยอะ
ฉีดเลยฉีดเลย
สีแดงสวย
สวยเลย ภาพเหมือนฝนตกหลายหลายสี ยาวมากๆเลย
บ๊ายบาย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 โอ้ไม่เอาเอาอีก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 เย้
สวัสดี
สวัสดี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 สวั
ดี สวัสดี สวัสดี สวัสดีมากับพวกเรา มาเลย
มาเลย เราจะมาพ่นสีใส่กระดาษกันครับ เราต้องทำสีให้เยอะหน่อย หลังจากนั้นเราก็จะเทสีใส่ลงในขวดสำหรับฉีด นี่เลย เราฉีดสีไปที่กระดาษให้ทั่วทั่ว สีก็จะผสมกันเองนะ ฉีดฉีด
เยอะเลยหนูฉีดสีไปทั่วฉีดทั้งข้างบนและข้างล่างฉีดหมดเลย
ผมชอบเล่นฉีดสีให้ทั่วทั่ว สวยจังเลย ผมชอบมองภาพจากที่ไกลๆ ผมว่าภาพของเราสวยมากๆ ฉีดเข้าไป
ฉีดเลยฉีดเยอะ
ๆฉีดเลยฉีดเลย ฉีด
สีแดงสวย
สวยเลย ภาพเหมือนฝนตกหลายหลายสี ยาวมากๆเลย
บาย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  ลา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  เออ
วันหนึ่ง ณ ดินแดนเทเลทับบี้ ได้เวลาที่ลาล่าจะทำทับบี้คัสตาร์ดแล้ว
โอ้ ทับบี้คัสตาร์ดทับบี้คัสตาร์ด ทับบี้คัสตาร์ดทับบี้คัสตาร์ด ลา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 ทับบี้คัสตาร์ด ทับบี้คัสตาร์ดทับบี้คัสตาร์ด ทับบี้คัสตาร์ด ทับบี้คัสตาร์ดทับบี้คัสตาร์ด
แต่แล้วเครื่องทำทับบี้คัสตาร์ดดันทำคัสตาร์ดออกมาเป็นฝอยๆ
เอ๊ะ
เอะโอ
ทับบี้คัสตาร์ดกระเด็นโดนทิงกี้วิงกี้ที่กำลังนอนหลับอยู่บนเตียง
อี อี
เอะโอ
อืมอืมอืมยำยำเอะโอ
ทับบี้คัสตาร์ดกระเด็นโดนดิปซี่ที่กำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะ
เอะโออืออืออือ อืออือ
บรึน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  ฮ่า ฮึบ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  ฮ่าเอะโอ
ทับบี้คัสตาร์ดกระเด็นโดนโพที่กำลังขี่สกูตเตอร์อยู่
ฮะ อ๋อ ฮะฮูฮูฮู ฮ่า ฮ่
และในที่สุดทับบี้คัสตาร์ดก็กระเด็นโดนลาล่า
ไม่
ทับบี้คัสตาร์ดกระเด็นโดนทุกๆคน
ทับบี้คัสตาร์ด ทับบี้คัสตาร์ด
แล้วนูนูก็มาทำความสะอาด
เย้ นูนูทำความสะอาดนูนูทำความสะอาด นูนูทำความสะอาด เย้ นูนูทำความสะอาด
นูนูทำความสะอาด
นูนูทำความสะอาด นูนูทำความสะอาด
เทเลทับบี้รักนูนู
รักนูนู
และเทเลทับบี้รักกันมากๆเลย
โอกันนะ โอกันโอกันนะ โอกันนะ โอกันนะ เอาอีกเอาใหม่เอาอีก
หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ
ไม่เอา
บายบายทิงกี้วิงกี้
บายบาย
บายบายดิปซี่
บายบาย
บายบายลาล่า
บายบาย
บายบายโพ
บายบาย
จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
ไม่
ไม่
บายบายทิงกี้วิงกี้
บายบาย
บายบายดิปซี่
บายบาย
บายบายลาล่า
บายบาย
บายบายโพ
บายบาย
ตะวันลับขอบฟ้า เทเลทับบี้บอกลาบายบาย
บายบาย บายบาย
บายบาย
บายบาย
บายบาย